มิสแกรนด์สุรินทร์ 2022 เสี่ยงจมูกทะลุก่อนเข้ากองได้เพียง 3 วันครับ
จมูกเกมเนี่ยติดเชื้อ และกำลังจะทะลุออกมา จุดเริ่มต้นเนี่ยคือเกมชอบประกวดนางงามค่ะ เลยได้ไปศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะศัลยกรรมจมูก แล้วเกมก็ได้ตัดสินใจทำจมูกค่ะ แต่มาเมื่อปลายปีที่แล้ว เกมอยากสวยขึ้นก็เลยไปแก้จมูก พอเราแก้มาแล้วเนี่ยความรู้สึกคือจมูกอะค่ะ มันเริ่มมีความบาง ความใสและเริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆ เกมก็ได้กินยาแก้อักเสบ ซึ่งมันก็ไม่หาย ทีนี้เกมเลยได้เข้าไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าจมูกต้องแก้อีกรอบหนึ่งเราก็กลับไปแก้อีกรอบหนึ่งซึ่งพอแก้มาแล้วเนี่ยมันก็เริ่มแย่กว่าเก่า มันเริ่มมีความแบบปูดๆเหมือนสิวหัวช้างอะค่ะ เริ่มจับไปแล้วเนี่ยมันมีซิลิโคนต้องมีปัญหาอีกแล้วแน่ๆเลยอะซึ่งเกมก็ได้ลองไปปรึกษาหลายๆที่ดูอะค่ะว่ามันเกิดจากอะไร ซึ่งคุณหมอเนี่ยได้พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยค่ะว่าจมูกเกมเนี่ยติดเชื้อข้างในตรงปลายจมูกและกำลังจะทะลุออกมา คุณหมอเนี่ยได้ให้เกมถอดพักจมูกถึง 3 เดือนค่ะ เพื่อที่จะให้ฟื้นฟูเนื้อเยื่อและกลับมาทำได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเกมถอดจมูกออกแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีหนองอะค่ะ ตรงปลายจมูกจริงๆด้วย เราก็รู้สึกแบบโหทำไมจมูกเราถึงมาเป็นถึงขั้นนี้อะค่ะ แต่พอเราถอดออกแล้วเนี่ยเกมก็รู้สึกโล่งใจแล้วว่ามันจะไม่ไปทะลุ แล้วมันก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นที่กองประกวด ซึ่งจะไม่ไปเป็นภาระของพี่สตาฟในกองอะค่ะ ความรู้สึกเกมเนี่ยมันโล่งใจมากๆเลยอะค่ะ พอถอดจมูกออกมาแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโชคชะตามันได้ลิขิตให้มันเกิดขึ้น ซึ่งเราต้องแก้ไขและพร้อมสู้ไปกับมันค่ะ ถึงแม้ว่าเกมจะไม่มีแกนจมูกนี้ แต่สิ่งที่มันไม่หายไปจากตัวผู้หญิงคนนี้คือความสู้ และก็ความมุ่งมั่นตั้งใจมาตลอดที่จะไปเอามงทองอะค่ะ สิ่งนี้มันจะไม่หายไปจากตัวเกมแน่นอน เกมก็อยากจะบอกแม่ๆแฟนนางงามทุกๆท่านที่รักแล้วก็เชียร์เกมมิสแกรนด์สุรินทร์ว่าอยากให้เชียร์แล้วก็รักที่เกมเป็นเกม ไม่ใช่แกรนด์ที่เกมมี เพราะแกรนด์นี้เหรอคะ ไม่สำคัญเลยค่ะ เพราะแกรนด์ที่สำคัญคือมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 แล้วพบกันค่ะ
เนื่องจากเมื่อคืนนี้นะครับมิสแกรนด์สุรินทร์เนี่ยได้โพสต์ IG ว่าแบบขออย่าให้ทำไมต้องมาเกิดอะไรตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแฟนนางงามเห็น IG โพสต์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บก็แบบว่าตกใจไปต่างๆนานาเลยครับว่าสรุปตกลงเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเราก็ไปตามสืบมานะครับจนเราพบว่า มิสแกรนด์สุรินทร์ 2022 เนี่ยจมูกอักเสบครับแกนจมูกที่ไปทำมาใหม่เนี่ยอักเสบแล้วเหมือนมันจะทะลุนะครับทุกคนเนาะแล้วซึ่งแบบอีก 3 วันจะเข้ากองไงคุณผู้ชมต้องถอดออกอย่างรวดเร็วครับเพราะว่ามันเนื่องจากมันอักเสบนะครับและไม่สามารถทำใส่ทันทีได้ต้องพักฟื้นจมูกถึง 3 เดือนนะครับถึงจะสามารถที่จะแก้จมูกแล้วก็ใส่ซิลิโคนตัวใหม่ได้ ดังนั้นแล้วเกมก็จะได้ถอดซิลิโคนออก วันนี้น่าจะถอดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยคุณหมอเนาะเพื่อจะรักษาแผลนิดๆหน่อยแล้วก็ต้องเข้ากองในอีก 3 วันข้างหน้าครับ ซึ่งเกมนะครับได้เปิดเผยออกมาว่าถึงแม้ว่าแกนจมูกนี้จะไม่ได้อยู่กับเกมแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะสู้เต็มที่เพื่อไม่ให้ทีมงาน ที่ support มาตลอดเนี่ยผิดหวังแล้วก็สู้เพื่อแฟนนางงามสู้เพื่อความฝันตัวเองนะครับ ยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเกม Miss Grand สุรินทร์ 2022 ด้วยนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าพอแผลมันใหม่ๆเนี่ย3วันก่อนแบบเข้ากองเนี่ยก็อาจจะแต่งหน้าได้ไม่เยอะมาก แต่ก็คงจะมีวิธีการที่จะปกปิดช่วงตรงปลายจมูกเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับคุณผู้ชมก็อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมหรือว่าอุบัติเหตุทั่วไปนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยทางช่องเป็นกำลังใจให้กับเกมนะครับและก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดด้วยนะฮะวันนี้มาอ่านข่าวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะอ่านข่าวไม่นานมากนะครับทุกคนอีก 3 วันจะเข้ากอง Miss Grand Thailand 2022 แล้วนะฮะเราก็รอติดตามกันว่าเป็ดจะพาไปเคาะคนมงใครจะเด่นออกมาเวลารวมตัวกับเพื่อนทั้ง 77 คนนะฮะว่าใครที่จะ มีแววมง เดี๋ยวยังไงเป็ดจะทำคลิปลงเรื่อย ใครที่ชมคลิปนี้จนจบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ The Smile Duck และที่สำคัญก็คอมเมนต์ด้านล่างและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ
The Smile Duck.